นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เชิญชวนเที่ยวงานมหาสงกรานต์ ณ ตลาดต้องชมกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ ระหว่างเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมมากมายอาทิ ช้อปปิ้งสินค้าชุมชน รับคูปองส่วนลด จำหน่ายหอมหัวใหญ่และหอมแดงราคาถูก และไหว้พระขอพรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับเราได้มาเยี่ยมชมนะครับที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งก็เป็นตลาดเก่าแก่นะครับเป็นตลาดหนึ่งในเรียกว่าตลาดอัตลักษณ์นะครับแล้วก็มีสินค้านะครับที่เป็นภูมิปัญญาก็ดีแล้วก็สินค้าที่เรียกว่า หลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้พบเห็นแล้วนะครับผมทางวันนี้กรมการค้าภายในนะครับเราร่วมกับทาง ทางตลาดนะครับท่านนายกนะครับท่านมาอยู่กับเรานะครับในการที่มาช่วยกันโปรโมทนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในหนึ่งร้อยตลาดนะครับที่เรา มี กิจกรรมที่จะจัดร่วมกันในช่วงวันสงกรานต์นะครับเพื่อระลึกช่วงเทศกาลของวันปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับช่วยกันลดค่าครองชีพนะครับแล้วก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมที่ดีของ ประเทศไทยของเรานะครับสืบสาน วัฒนธรรมที่เรามีกันอย่างยาวนานนะครับวันนี้ที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในละแวก เขตสมุทรปราการหรือเขตใกล้เคียงรวมไปถึงนะครับเขตอื่นๆนะครับจังหวัดอื่นๆนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับเพราะตลาดนี้มีร้านค้ารวมกันถึงเจ็ดร้อย ร้านค้านะครับมีสินค้ามากมายจริงๆทั้งของทานเล่นของกินของใช้ของจากสวนนะครับของจาก ที่ทำเองโดยชาวบ้านนะครับได้เอามาจำหน่ายนะครับก็เป็นที่สนุกสนานนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนครอบครัวนะครับได้มีโอกาสมาใช้เวลาในวันหยุดนะครับในตลาดต่างๆนะครับที่ทางกรมการค้าภายในได้ร่วมกันนะครับช่วยกันพัฒนาแล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมของดีของใช้ ของคนไทยเราด้วยนะครับนอกจากนี้ที่ตลาดบางน้ำผึ้งเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องศูนย์เรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำผ้ามัดย้อมก็ดีนะครับหรือการทำกระถางปลูกต้นไม้ก็ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับและที่สิ่งสำคัญนะครับตลาดบางน้ำผึ้งก็เป็นตลาดที่มีเอ่อเรียกว่าอากาศบรรยากาศดีมากนะครับว่าอยู่ภายใต้ร่มไม้นะครับตลอดเราเดินเนี่ยนะครับก็จะได้ รับนะฮะการสูดนะครับอากาศที่ดีกับร่างกายนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มาเที่ยวชมนะครับ วันนี้ผมเองเนี่ยมาจากแถวรังสิตนะครับใช้เวลา สี่สิบ นาทีเอง
ครับผม
นะครับในการขับรถมานะครับมาถึงที่สมุทรปราการแห่งนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนครับนี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมดีๆของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับ